สวัสดีค่ะโน้ตนิสสัน ช.เอราวัณนะคะ วันนี้โน้ตจะมานำเสนอรถยนต์ รุ่นโน้ตนะคะ เป็นรุ่นย่อยคือรุ่น E นะคะสำหรับโปรโมชั่นของรุ่นโน้ตนะคะ จะเป็นใช้เงินออกรถนะคะเพียง สองพัน บาท แล้วก็ผ่อน แปดสิบสี่ งวดอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้ล้อแบบนี้ชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะคะ ใช้เงินเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ระยะเวลาผ่อนก็คือเท่ากัน ค่างวดเท่ากันหมดเลยค่ะ ถ้าสนใจติดต่อโน้ตมาได้เลยนะคะ ตามลิงก์ข้างล่างเลยค่ะ